สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรากลับไทยไปเที่ยวบ้านคุณตาคุณยายกันค่ะ ก็จะรวมไว้ในหนึ่งคลิปเลยนะคะ ที่ไปรอบนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าขวัญหนีดีฟอตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เราเจอแผ่นดินไหวตั้งแต่วันแรกที่ถึงเพชรบูรณ์เลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ระแวงนะคะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเก็บไว้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเคจิเขาก็ขอไปตลาดกับคุณยายค่ะรอบนี้ก็ได้นั่งมอเตอร์ไซค์กับคุณยายแล้วนะคะ คุณยายแข็งแรงแล้ว พาเคจิไปเที่ยวได้แล้วค่ะวันนี้หลวงพี่ก็ออกมาหาเคจิตั้งแต่เช้าเลยค่ะ รู้ว่าเคจิมาปุ๊บก็มาถึงที่บ้านเลยนะคะ พอมาถึงก็ชวนกันเล่นแต่เช้าเลยค่ะ เคจิเขาซื้อกางเกงมวยแล้วก็นวมมาจาก เอ็ม บี เค นะคะ เคจิเขาเอามาโชว์หลวงพี่ค่ะ หลวงพี่ก็เลยจับแต่งตัวนะคะ ให้ตั้งการ์ดถ่ายรูปแต่เช้าเลยค่ะ
そう。かっこいいかっこいい。そう、そうな、そうそう。ほら。そうそう。あ、足がそうそう。はい。トイレ。はい。これちょっとほら写真撮るんだって。お、お、化け、นางกวักแล้วそうそう。化け猫じゃないよ。
เคจิก็สนุกสนานตั้งแต่เช้าเลยนะคะ หลวงพี่เขาเอ็นดูเคจิมากๆค่ะ ก็คืออุ้มกันมาตั้งแต่ตอนเป็นเบบีเลยนะคะ ตอนเคจิกลับไปอยู่ที่บ้านคุณตาคุณยายช่วง อ่า อายุประมาณ ห้า หก เจ็ด เดือนประมาณนี้ค่ะ หลวงพี่ก็ออกมาหาเคจิบ่อยมากนะคะ ก็อุ้มกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละค่ะ ตอนนี้ก็จะแปดขวบแล้วนะคะ ก็ยังมาหาเคจิเหมือนเดิม กลับไปทีไรก็อบอุ่นใจทุกครั้งค่ะ เคจิเขาก็รับรู้นะคะ ว่าหลวงพี่เอ็นดูเคจิ เคจิเขากลับไปเห็นบ้านเห็นวัดเขาก็ถามหาเลยค่ะ ว่าหลวงพี่เมื่อไหร่จะออกมาหาเขา วันนี้ก็ได้เจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคุณตาก็โชว์ความเป็นนักมวยเก่านะคะ บอกต่อยเลยนะคะ นี่เกรงเต็มที่นะคะ แต่เคจิเขาต่อยแรงอยู่นะ แม่เคจิก็ห้ามค่ะ ให้ต่อยนิดเดียวนะคะ
นี่นะคะหลังแผ่นดินไหวปิดทุกสิ่งอย่าง พนักงานกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ นี่ขนาดอยู่เพชรบูรณ์นะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ วันนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่าตกใจด้วยนะคะ แล้วก็เคจิร้องไห้หนักมาก แม่เคจิกับป๊าป๊าก็เลยรีบกลับมาที่บ้านค่ะ วันนั้นก็จบวันแบบงงๆนะคะ เราก็พูดเรื่องแผ่นดินไหวกันทั้งวันค่ะ แล้ววันถัดมาร้านต่างๆก็เปิดตามปกตินะคะ แม่เคจิก็เลยพาเคจิมาทานไอศครีมที่คาเฟ่แถวๆบ้านค่ะ เคจิเขาเป็นสายคาเฟ่อยู่แล้วค่ะ ตอนอยู่ญี่ปุ่นก็ชอบไปคาเฟ่มาก แต่ว่าพื้นที่คาเฟ่ในญี่ปุ่นเนี่ยจะแบบเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก แต่ว่าคาเฟ่ที่ไทยคือแบบว่าพื้นที่ใหญ่มากนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ มีพื้นที่ให้เดินเล่น ถูกใจเคจิมากๆเลยค่ะ และคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่โล่งนะคะ เป็นทุ่งนา แล้วก็มีภูเขา แล้วเรามาช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินค่ะ บรรยากาศดีมาก ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นทางผ่านไปเขาค้อค่ะทุกคน ถ้าใครผ่านมาก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะคะ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูป แล้วก็อาหารเครื่องดื่มรสชาติดีมากๆค่ะ คาเฟ่แห่งนี้เปิดมาหลายปีแล้วนะคะ แม่เคจิกับป๊าป๊าก็จะมาทุกรอบที่เรากลับมาเที่ยวไทยค่ะ ส่วนเคจิเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ แล้วเขาก็ชอบมากๆเลยตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ มีบ่อน้ำ มีปลานะคะ แล้วก็มีให้อาหารปลาด้วยค่ะ เคจิก็ชอบนะคะ วิถีธรรมชาติ แล้วเคจิบอกว่ามีน้ำพุให้เคจิเล่นด้วย แม่ก็สงสัยว่าน้ำพุตรงไหนนะคะ สรุปไม่ใช่น้ำพุค่ะ เขาเปิดสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้นะคะ เคจิเข้าใจว่าเขาเปิดให้เคจิเล่นค่ะ แม่ก็ห้ามแทบไม่ทันนะคะ กลับมาถึงบ้านเคจิก็มาทำตุ๊กตาไม้จากกระดาษนะคะ แม่เคจิเห็นเขาว่างค่ะ ก็เลยไปโลตัส แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์พวกกระดาษกรรไกรกาวต่างๆนะคะ มาให้เขาประดิษฐ์ของที่เขาอยากทำค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็จะได้ทานส้มตำฝีมือคุณตาค่ะ คุณตาเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยนะคะ แต่ไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มายืนให้กำลังใจคุณตานะคะ แล้วก็ลุ้นด้วยค่ะว่าอาหารที่ออกมาจะรสชาติประมาณไหนค่ะ
ปลาร้าเด็ด
เออมึงจำไว้เถอะ กูเห็นจำกับเขา แล้วของจำแซ่บก็
อย่าให้ครกแตกนะ อดกินกันนะ
ปลาร้า
คน
เปิดยังไม่เปิดอีกยังบ่
ก็เดี๋ยวก็ต้องเห็นก็ พอปลาใส่เรียบร้อยแล้วตำก็เอาช้อนควักแบบอันนี้แง่งเอาซากงับเลย
โบราณ นะ โบราณมันก็ใส่ซัก นี่เห็นบ่ ทำใหม่ๆนี่มันต้องใส่ซอสเด็ดโบราณมันงัดขึ้นมา เอาเต็มเนี้ย เลยใส่น้ำปลา
ส่วนวันนี้เราก็จะไปช่วยคุณตาซื้อของนะคะ เคจิมาทีไรก็จะต้องไปช่วยคุณตาทุกรอบค่ะ ชอบมากนะคะ ชอบการช้อปปิ้งที่แมคโครเป็นที่สุดค่ะ การไปซื้อของด้วยกันแบบนี้ก็เป็นความสุขของคุณตาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะ
爸爸喏，爸爸买。
ซื้อของเสร็จแล้วก็เอาของขึ้นรถเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ตอนเด็กๆเคจิเขาก็ยกได้แค่พวกขนมนะคะ นี่มาปีนี้ยกน้ำได้เป็นแพ็คแล้วค่ะ คุณตาก็ชมใหญ่เลยนะคะ ว่าหลานชายตัวน้อยของเขาเนี่ยเก่งมาก ยกของหนักได้แล้วนะคะ ซื้อของเสร็จก็กลับมาทานมื้อเย็นที่บ้านกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ คุณยายทำลูกชิ้นปิ้งให้ทานค่ะ น้ำจิ้มคุณยายก็ทำเองนะคะ เพราะว่าปกติคุณยายขายอยู่ที่หน้าบ้านอยู่แล้ว น้ำจิ้มก็จะมีสองสูตรนะคะ แม่เคจิชอบทั้งสองสูตรเลยค่ะ ใครอยากชิมก็แวะมาทานได้นะคะ
สบาย
หมด
เนี่ยสบายไม่ต้องกลับญี่ปุ่นแล้วเนาะอยู่เมืองไทยดีกว่า
นี่ของใครร้านไหน
ไม่ต้องไปโรงเรียน
นี่ของใครร้านไหน โอ้ค่ะ
ยังมาไปโดนยังมาโดนยุง
ยุง เอ๊ะ อาซัตเตะ
ถ้าแรกเนี่ยมันขายอะไร ผู้ขายหน่อยหนึ่งก็ผิวแดงผิวขาว
เจ็บ
まだ帰りたくない。
พี่โมดครับ ไปบาทเลย
อ่า
ไปบาทแล้ว
ถามถึงหลวงตาอยู่จ้ะ
ไปไปไปหลวงตาแล้ว ไปไป ไป เออ
เช้านี้ก็มีตู้เย็นมาส่งให้คุณยายนะคะ เมื่อวานที่เราไปแมคโครกันก็ไปซื้อตู้เย็นมาเซอร์ไพรส์คุณยายค่ะ คุณยายก็ตกใจนะคะว่าซื้อมากันทำไม อันเก่าก็ยังใช้ได้นะคะ คุณยายก็มาหอมแม่เคจิหนึ่งฟอดนะคะ ตัดภาพมาที่เคจิใส่บาตรเสร็จกลับมานอนต่อค่ะ วันนี้ทวดก็มาหาแต่เช้านะคะ พอเคจิเขามาอยู่ที่บ้านคุณยายเนี่ยจะตื่นเช้ามากนะคะ จะง่วงแค่ไหนเขาก็จะตื่นเช้า เพราะว่าอยากไปตลาดกับคุณยายบ้างนะคะ แล้วก็แบบอยากจะเล่น อยากจะใช้เวลาอยู่ที่บ้านคุณยายเนี่ยนานๆบ้าง เขาก็เลยอยากตื่นแต่เช้า แล้วก็นอนดึกค่ะ
น้อยดึงมาเช้าเนี่ย
อาทัตตะ
なんで？
ほら、お金もらうよ。
え？
お金もらうよ、これ。
なんで？
ケチถูกหวย
ยายขึ้นเรียนหวยให้สองพัน
にせんบาทもらうよ。
จิตเราหานี่มันเป็นของเขา
これはやばいぞ。僕だけ当たったの？
うん。
なんで？
สี่สองศูนย์ของเขา
なんで当たったの僕だけ。
สำหรับเช้าวันนี้เราก็กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพเตรียมตัวบินกลับญี่ปุ่นนะคะ รอบนี้คุณยายไปส่งที่กรุงเทพค่ะ ไม่ได้บินไปกับพวกเรา เพราะว่าคุณยายก็แข็งแรงขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยให้คุณยายหายดีก่อนค่อยเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพวกเราค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วค่ะ รอบนี้เราพักที่โรงแรมสุโกศลนะคะ มีคุณยายมาด้วยเราก็เลยจองห้องใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่พักได้สามคน แล้วก็เด็กอีกหนึ่งคนค่ะ รอบนี้แม่เคจิก็เลือกโรงแรมที่ตึกไม่สูงมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีแผ่นดินไหว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่เราต้องกลับมาที่กรุงเทพพอดีก็เลยเลือกโรงแรมที่เขามีประกาศชัดเจนนะคะ ว่าปลอดภัยสามารถเข้าพักได้พอเข้ามาด้านในห้องพักก็จะเจอโต๊ะแล้วก็เตียงก่อนเลยนะคะ แม่เคจิก็ไปเดินหาห้องน้ำอยู่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะคะ นี่ห้องก็กว้างพอสมควร มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเดี่ยวอีกหนึ่งเตียงค่ะ นี่คุณยายไปสำรวจห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ กว้างแบบกว้างขวางสบายมาก ห้องพักก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะ พวกเราพักกันสี่คน ตกคืนละประมาณ สี่พัน บาทนะคะ ไม่รวมอาหารเช้า ครั้งแรกเราก็อยากจะพักโรงแรมเดิมนะคะ ก็คือพูแมน โรงแรมใกล้ๆกัน แต่ว่าจะไม่มีห้องที่สามารถพักได้ที่แบบผู้ใหญ่สามคน แล้วก็เด็กหนึ่งคนเงี้ยค่ะ ก็จะพักไม่ได้ ก็เลยเลือกโรงแรมนี้นะคะ นี่เราก็เห็นตึกพูแมนอยู่ตรงนี้นี่เอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมต้อนรับของทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตรูปช้างนะคะ แล้วก็มีกระชอม น่าจะเป็นกะละแมหรือเปล่าแม่เคจิก็ไม่แน่ใจนะคะ คุณยายเอากลับไปที่บ้านแม่เคจิไม่ได้เอามาที่ญี่ปุ่นด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรค่ะ ทุกคนเห็นสีหน้าของเคจิไหมคะ คือปากเขาซีดมาก แม่เคจิเพิ่งมาสังเกตตอนที่ตัดคลิปตรงนี้แล้วค่ะ ลูกอาการไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตมาก เพราะว่าเขาก็มาเล่นตามปกติ หลังจากนั้นน่ะก็คืออ้วกไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือคุณแม่ของน้องนาริตะ แล้วก็น้องนาริตะมารับพวกเราไปทานข้าวค่ะ เคจิก็แบบหน้าซีดนะคะ แต่สู้มาก เพราะว่าอยากจะเล่นกับน้อง คิดถึงน้องมากค่ะ เมื่อกี้ไปแวะเล่นที่บ้านน้องนาริตะแป๊บนึงค่ะ เคจิก็อ้วกไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็หลังจากที่ลงรถมา เคจิก็อ้วกไปอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อของน้องนาริตะก็ไปซื้อยาให้เคจิที่ร้านขายยาแถวๆนี้ค่ะ ก็โชคดีที่มีร้านขายยาที่มีเภสัชกรอยู่ใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เคจิเขาก็สู้มากนะคะ เขาก็ยิ้มแย้มเล่นปกติค่ะ ก็คือจะมีอาการแบบมวนท้อง คลื่นไส้อาเจียนเป็นช่วงๆนะคะ ตอนนั้นแม่เคจิก็ชั่งใจระหว่างอาหารเป็นพิษกับอาการเมารถค่ะ เพราะว่าเคจิก็จะมีอาการเมารถแล้วก็อ้วกหลังจากที่แบบนั่งรถนานๆ แล้วก็แบบท้องว่างๆ ตื่นเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ แม่เคจิก็เลย ยังชั่งใจอยู่นะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จจะพาเคจิไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกทีนึงค่ะ วันนี้ครอบครัวของน้องนาริตะก็พาพวกเรามาทานข้าวที่บ้านชิดกรุงกุ้งเผานะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ แต่เหมือนว่าร้านนี้เขาจะปิดตัวตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็คือกุ้งเผาตัวใหญ่มากแล้วก็อร่อยสุดๆนะคะ แต่เสียดายที่แม่เคจิไม่ได้ถ่ายภาพอาหารเลยนะคะ เนื่องจากว่าเคจิเขาก็มีอาการแบบคลื่นไส้นะคะ ก็เป็นห่วงเคจิด้วยแม่เคจิก็เลยเก็บภาพแค่บรรยากาศภายในร้านนะคะ ตอนนี้เคจิก็เหมือนอาการจะดีขึ้นค่ะ หน้าตาก็ดูมีสีสันขึ้นแก้มกลับมาอมชมพูนะคะ แล้วก็ปากไม่ซีดมาก และหลังจากที่ทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนเขาก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเพลียๆอยู่ ก็ยังเล่นกับน้องได้ ยังให้อาหารปลาได้นะคะ แต่ถึงอาการจะดีขึ้นแม่เคจิก็ยังไม่อุ่นใจนะคะ เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับโรงแรมอีกทีนึงค่ะ ซึ่งโรงแรมที่พักก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งค่ะ ทุกครั้งที่แม่เคจิมาไทยก็จะเลือกพักโรงแรมที่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ เผื่อมีอาการป่วยแล้วก็สามารถเดินทางไปที่โรงพยาบาลได้แบบสะดวกไม่ต้องไปเจอรถติดด้วยค่ะ อาการของเคจิก็เหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาก็สามารถเดินได้เล่นได้ แต่ว่าสีหน้าเขาก็คือจะดูออกว่าเขาฝืนค่ะ เขาพยายามอดทนนะคะ และครั้งนี้ขอขอบพระคุณพี่บี พี่ยูมากๆค่ะ ที่พามาทานข้าวแล้วก็พาเคจิไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือคุณหมอให้ admit หนึ่งคืน แต่เคจิเขาก็ร้องไห้ไม่ยอมนะคะ แม่ก็เลย consult กับคุณหมอว่าขอแค่ drip ยาเสร็จแล้วกลับไปพักที่พักได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวมา follow up พรุ่งนี้นะคะ สรุปแล้วเคจิก็คือมีอาการเนื่องจากอาหารเป็นพิษค่ะ ก็น่าจะเป็นอาหารจากที่จุดพักรถแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งทางร้านอาจจะปรุงไม่สุกดีนะคะ ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุของการป่วยครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก่อนขึ้นเครื่องเคจิไม่มีไข้นะคะ แต่เขากลับมีไข้บนเครื่องค่ะ แม่เคจิก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแจ้งกับทางภาคพื้นทางญี่ปุ่นให้เอาวีลแชร์มารับที่หน้าเครื่องนะคะ และการมีไข้ของเคจิครั้งนี้ทำให้ผู้โดยสารทุกท่านบนเครื่องในไฟล์นี้ต้องเกิดความล่าช้านะคะ แม่เคจิขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เนื่องจากจะต้องได้รับคำอนุญาตจากคุณหมอด่านกักกันโรคก่อนว่าเป็นอาการป่วยที่ปลอดภัยทุกคนถึงจะลงจากเครื่องได้นะคะ คุณหมอก็ได้ขึ้นมาตรวจเคจินะคะ ตรวจร่างกายซักประวัติต่างๆเรียบร้อย สรุปก็คือเป็นอาการไข้จากอาหารเป็นพิษไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงนะคะ คุณหมอก็อนุญาตให้ทุกคนบนเครื่องลงจากเครื่องแล้วก็เข้าประเทศได้ตามปกติค่ะ ซึ่งประสบการณ์ครั้งนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ครั้งหน้าแม่เคจิก็จะระวังเรื่องอาหารของเคจิให้มากกว่านี้นะคะ และท้ายคลิปนี้แม่เคจิขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ